ลองมึงนะ มัดไปพี่เอเลยเล่นจริง
มาฟังติ๊กกิโลครับ
ทดสอบ ขออนุญาตสอบนะครับ
เสียงคือคือ
นี่เลยครับ เล่นจริงเล่นจริง เหมือนเหมือนเลยครับร่วมเหมือนเลย แมน
ข้างข้า
ข้างข้ากินกล้วย ไม่ได้ฉีด เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อกำลังไป
กลางคืนกูนอนในกล่อง เขานอนอยู่ตอนเช้า พอได้หมอนก็นอนยาวนอนยาวเช้า กลับมาเจอเธอก็ต้องไป สวนกันเป็นประจำทางด่วนส่วนตัวเองก็รู้จะเป็นไง ฉันมีเพียงเธอไม่อยากเจอวันที่เธอไม่มีใคร เช้าสายตามเวลาวันใจจำรู้มนุษย์ข้างข่าววันก็ตื่นเช้าจะทำเธอให้ ห่วงเธอเป็นทุนมนุษย์ข้างข่าววันก็ตื่นเช้าจะเอาเธอไป วันใจจำรู้มนุษย์ข้างข่าววันก็ตื่นเช้าจะทำเธอให้ ห่วงเธอเป็นทุนมนุษย์ข้างข่าววันก็ตื่นเช้าจะเอาเธอไป ออกมาเต้นกันเลย เฮ้ คิดนานก็ฟุ้งมัวได้คิดหนัก มีคนอยู่ทนไว้ ทำงานไม่พักเลยเป็นหัวบ่อยทำยังไงทำยังไงจะหาย คนหลับมันร้อนนอนไม่ค่อยหลับ ปล่อยไปอาจจะเจ๊ง ประสาทมันทิพย์มันไม่ค่อยสั่งทำยังไงทำยังไงจะหาย ออกมาเต้นเอาออกมาเต้น เป็นชาลีลาไปเลย ออกมาเต้นเอาออกมาเต้นเต้นหน่อยค่อยคิดกัน ออกมาเต้นเอาออกมาเต้น เป็นชาลีลาไปเลย ออกมาเต้นเอาออกมาเต้นเต้นก่อนค่อยคิดมัน อยากจะลุ้นทุนก็มีทำไม่ดีมีแววจะจอเสียนะครับทำไม่เป็นมีเปอร์เซ็นต์ก็โดนแซวตลอด คนเดียวมันช่วยช่วย ทำงานเจอชะตาชีวิตเดียวกัน วันทั้งวันก็ลุยไป มามามาจอยกันจอยกันมาสิมามาเจอกันเจอกัน มามามาจอยกันจอยกันมาสิมามาเจอกันเจอกัน อยากจะให้ไปด้วยกันมีความมันก็ชวนกันมาเจออยู่ที่ไหนไกลเท่าไรคนมีใจก็ไม่ไกลกันหรอกการเดินทางจะเหนื่อยล้าเพียงใดเราจะไปให้ถูกทาง เอาใจมากองไว้รวมกัน มา มา มาจอยกันจอยกันมาสิมามาเจอกันเจอกันมา มา มาจอยกันจอยกันมาสิมามาเจอกันเจอกัน มา มา มาจอยกันจอยกันมาสิมามาเจอกันเจอกัน มา มา มาจอยกันจอยกันมาสิมามาเจอกันเจอกัน มา มา มาจอยกันจอยกันมาสิมามาเจอกันเจอกัน มา มา มาจอยกันจอยกันมาสิมามาเจอกันเจอกัน
เสียงคือก็ ปาติกครับ อันนี้ โตชิลิกเนี่ยนี่ว่าเป็นติ๊กจิโร่
เธอมีใจ ที่ฉันยอมรักคนเด
พี่โจโอเคไหม
ียว เจ็บนี้นาน
เอามาคือเถอะ
ยาวนาน
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะพี่เต้ยวังสะพุง ได้ปะเสาเอามาวัดมา วัดเอกละหน่อยมาเสาวังสะพุง
ขอ รอเธอคืนมา
เอามาจากไซเบิร์ด
เธ เดียวก็เกินจะพอ
คือคือเลยครับ
พอเกินจะรักใคร เธอมีใจ ที่ฉันยอมรับคนเดียว
มีคลิปครับ
เศร้าแบบ
เพลง
กลางเต้น
เศร้าเลย
กลางไหมคนในจีกลาง
ขี้ผู้ชาย
เอา ทำไมอาจารย์ต๋องพูดแบบนี้
ขี้ไทยวัดขี้ไทยวัด ขี้กระเทยขี้เอฟ
ไล่สดไปไล่สดแล้วบอก
คนกำลังเข้ามาครับ
โอ้ไล่สดแล้ว
เมื่อกี้เพลงบอส วันวันติ๊กคิโลมาเอง เหมือนติ๊กคิโลมาเอง แต่ไม่ใช่ติ๊กคิโลครับโตชิลิก
ว้าว กำลังใจคนละแช่ครับพี่หัวใจคิดฮอดครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ตอนนี้พี่น้องนะครับเข้ามาแล้วนะครับสามทุ่มตรงโดยประมาณนะครับเราทำการแสดงนะครับตอนนี้ขออนุญาตนะครับเพื่อจะเตรียมโชว์ใหม่ ขอให้พี่น้องแฟนๆนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ด้านนอก
เมื่อกี้โชว์ใหม่แล้วครับเตรียมโชว์ใหม่ครับเดี๋ยวครับ
รีบซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตกางเต็นท์แป๊บหนึ่งนะครับอ่า
กลางเต้นครับ
เราขออนุญาตกางเต็นท์แป๊บหนึ่งเนาะ เราเราจะไปมาเต็นท์กัน
บอกครับไอ้ครับบอกกลางครับ
หัวใจคิดฮอดนะครับก้าวมาแรงนะ